มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ แป๊บนึงนะตอนนี้เดินถึงหน้าโฮมโปรแล้ว ชิบหายแล้วกูโลตัสจ้างมาก็ไปพูดถึงชื่อคนอื่นเฉย ขอโทษขอโทษค่ะโลตัสดีที่สุดจังหวะนี้โลตัสดีมาก
นี่
ประทานโทษกรี๊ดให้ลูกหรือกรี๊ดให้พ่อ แรงมาก
เจนนี่เจนนี่
จ้า
ดูตอนเราเล่นนะไม่มีกล้องสักอันเลย
ใช่ดูดิ
ดูตอน
พี่หนูคิดถูกแล้วที่ให้น้องขึ้นเพลงสุดท้ายอ่ะจริงๆพี่ยิวทักทายพี่น้องชาวปราจีนหน่อยอืมไอ้เต้าน่ารักอ่ะ
ดีแล้ว แล้วอะไร
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
เฮ้ยข้างหลังบอกว่าต้องเปลี่ยนป้ายเลยอ่ะ
อย่าทำแบบนี้นะหนู ยูจินบ๊ายบายหน่อยลูกยูจินทำงานหน่อยลูก เออ แค่ยกมือเนี่ยนะ
เออ
ยูจินปักจูหน่อยลูก
แอะ
ทำได้
อ๋อจะปักจู
ยูจินปักจูหน่อย ไม่ต้องตกใจนะ
อ๋อชี้ชี้อ๋อมีเรื่องแล้ว
มีเรื่องลูกอ๋อคนนั้นจะแย่งสามีแม่ใช่ไหมลูก
อะไรลูก แม่
ปักจูก่อนปักจูหนึ่งสองสาม เข้าใจเหรอเข้าใจเขาเหรอ ยูจินยิ้มหวานหน่อยลูกอ่ะถ้ายูจินไม่ยิ้มป๊าป๊ายิ้มหวานแทนลูกหน่อยหนึ่งสอง
อันนี้มามาร้องเพลงหรือว่าตกน้ำบ่อ
แน่จริงก็ถอดเสื้อขึ้นมาเช็ดเลยสิ
แม่
ไอ้พวกบ้าพอบอกพอยูจับกางเกงเลื่อนกล้องลงมาเลยอะ ยูจิน ขอบคุณพี่น้องชาวปราจีนเอาพูดตามหมามีนะ
อ่า
วันนี้หนูขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจหมามีหนูแล้วก็ป้ายิวนะคะ
คุณจะบ้าลูกจะพูดอะไรยาวขนาดนั้น
ป้าร้องเพลงไหมสักเพลงเออไม่มีค่าตัวไม่ต้องร้องหรอก
อ่า ยืนเฉยๆก็เป็นสง่าราศีแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายน้องหน่อย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน หมดเวลาแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวเลิกคุยทั้งอำเภอทิ้งท้ายหนึ่งรอบเด้อโอเคไหมโอเคไหมเฮ้ยจะไปไหนอะ
เอาคือเข้ามาแค่นี้เลย
อะไรอะไอ้เต้างอนเลย ไอ้โถ่เอ้ยอ่ะทิ้งท้ายหนึ่งเพลงนะคะเลิกคุยทั้งอำเภอมา